ลองมาทางจุเบิงนะครับ อืม กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบพ่อนุ่มบวนยินแซบอีกคือเก่านะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube นะครับบ่จะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่า ต่างประเทศทั่วโลกนะครับมาพี่น้องมื้อนี้นุ่มบวนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเข้ามากินนะครับพี่น้อง ต้ม ต้มหางงัวเปื่อยๆนะครับจุ สิมาแบบจุพี่น้องตัวมันก็กินแล้วล่ะมื้อนี้สิเอาหางมาในหางงัวน้อยมากนะครับนี่น้อยต้มเปื่อยๆนะครับนี่ มาพร้อมแจ่วบักขี้เพี้ย ขมๆแจ่วบีบีพกนะครับนุ่มบวนเฮ็ดมา มาพร้อมมะละขี้นกโอ้ยแต่มื้อนี้ได้เพชรมะละขี้นกมาหลายแห้งนะครับ บักแข้งบักเขือกรอบ มื้อนี้มากับบักถั่วผู้ ผัก สะระแหน่ หอมเปรย์ ตัวนี้ผักอืมผักผักหนอกผักหนอกพี่น้อง มามามาครับนี่โอ้ยบรรยากาศดีแห้งมื้อนี้ อยู่หนองสาคือเก่าพี่น้องหนองสาคือเก่า งัวกำลังสิเข้าคอก เมื่อวานบ่ได้ลงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ไปเฮ็ดบุญพี่น้อง เอา แนวแก่ข้าวมาคือเก่านะครับนี่ <laughs> บักสองสาวเอา มื้อนี้เอาบ่หลายพี่น้องเอาจักเครื่อง จวดมันจะกินแสบพี่น้องโอ้ยกินแนวแก่ข้าวเนาะจะกินข้าวแสบพี่น้องมึงที่หางหน่อยน้อย <laughs> อะไอ้ติ๊บเขาหน่อยมื้อนี้มันติ๊บเขาใหญ่ มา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 พี่น้องมา โอ้ติโถ ลองหางมึง นี่ โอ้หางหน่อยมัน คักพี่น้องโอ้ย อืม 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 เจียวไหม โอ้เผ็ด ขมอำล้ำพี่น้อง ขนาดตัวหางสุดเลยพี่น้องเนี่ย เหนียวเหนียวเนื้อแบบว่า มันเปื่อยนะพี่น้องมันเปื่อย มันเปื่อยมันจะหางมันจะมันจะเหนียวมันจะเป็นเหนียวเหนียวนึบๆนะพี่น้องแต่ว่ามันจะนิ่มนะครับ อืม มะระขี้นก อืม ขอห้องทองกัน โอ้ ผมบำลำคือเก่าอืม บางคนหางมันครับ ว่านนุ่มบวนไปทำบุญนะครับพี่น้องทางศรีสะเกษ อำเภอราศีสไลนะครับพี่น้อง เบิ่งคนหางมันเหนือเบิ่ง อืม รสชาติ แซ่บพี่น้อง จะเหนียวนึบดีนะครับนี่ ลองมาทางจุเบิงนะครับ อืม เจ้านะ หอม อู้เห็นมันหอมๆนะครับพี่น้อง หอม หอมกินขี้เพี้ย ขอท่าตัวอะไรพี่น้องเอ้ยแซ่บ ถูหัวนอน เปื่อยๆ โอ้แซ่บเขาท่าอยู่ตัวละพี่น้อง อืม แซ่บครับ แต่มันจะเหนียว เหนียวติดมือ <laughs> อืม หวานอ่อน อืม มาแซ่บๆไปกับหนุ่มอ้วนเด้อครับพี่น้องเฮา ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างประเทศ ทั่วโลกนะครับ มาแซ่บๆไปนำกันเด้อครับ งัวน้อยนะครับตัวนี้ คักอยู่ตัวละ หางบ่ใหญ่หางหน่อยๆ <laughs> เปื่อยพอดีนะครับเนี่ยซ้ำเนี่ยน้ำมันมักเปื่อยซ้ำเนี่ยนะบ่มัก เห็นเปื่อยแห้งกว่านี้นะครับ เอาซ้ำเนี่ยยำน้ำ มึงตีพี่มึง อืม ขมปะทะขม อืมพี่น้อง โอ้เหนียวนะครับเป็นเหนียวนะครับ แต่ว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ มึงที่พี่น้อง นี่หนัง อืม อืมนะครับ อืม กรุบกินกรุบ <laughs> กรุบดีขนาดพี่น้อง อืม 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 เป็นหนึบๆนะครับ ผักเนาะ บักถั่วพูอ่อนๆ สะระแหน่แม่เก็บมาให้มาง่ายบ่เบิดจักเทื่อ บะ ขอท่าตัวละพี่น้อง อืม อืม มา แซ่บ มันได้ว่าสิลงมา สิเว้นแน่นะครับ บ่แล้วเวียกนะพี่น้อง <laughs> ตะเว้นกำลังสิตกดิน พวกสำลายนะครับ แข็งร้อน บัง ตัวละรด ป้าจิตัวคำนะ อืม ก็ท่าพี่น้อง แซ่บ โอ้เนื้อข้นหาง หอม โอ้ตัวนี้บ่ บ่นี่เป็นไดพี่น้อง อืม โอ้เผ็ด เจียวไหม อืม มันอยากเหนียวพี่น้องแต่ว่าแซ่บ อืม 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 เนื้อตัวนี้แซ่บไหม หอม อืม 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 เบิ่งดิ อืม แซ่บคัก เอามีดปาดแล้วนะพี่น้องอืม อืม คักของเขาอยู่แสบอยู่ครับ เหนียวครับ เอามีดซอยของมัน อืม มึงตีเหนือมัน หอม อืม อืม แซ่บ เบิ่ง <laughs> อืม อืม ผักไหม อืม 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 แซ่บ อืม มันกรุบๆเหนียวๆนะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันสิแซ่บ มันมันมันออกมันๆนะครับ หอม หอมเนื้อข้นหาง แต่ว่ากระติดแขวดีอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> จำแสบนะครับอืม อืม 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 ฮะ ไม่น้องบุลุก อืม อืม เนื้อข้นหาง น่าทำมันฟุ้งเป็นตำกับน้ำมา <laughs> เจ้าคักคักคือเก่า ใส่พริกสองส่วนพี่น้อง อืม แซ่บครับ เอา เรือบ่หลายพี่น้อง คักอยู่พี่น้อง หมื่นก้อนพี่น้องเอ้ย เจียวเผ็ดผวดพี่น้อง ใส่สองส่วนมาไงโอ้ยเผ็ดนะครับ แซ่บอยู่พี่น้อง แต่มันจะเหนียวหนึบนะครับ <laughs> แต่ว่ารสชาติเนื้อเนี่ยจะหอมนะพี่น้องเนี่ย แซ่บอยู่นะครับโอ้ยคักขนาดนะครับมาพร้อมบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่คู่สาคือเก่าพี่น้องคือว่าหนุ่มบอลก็ติดภารกิจเนาะบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งบ่ได้ถ่าย คลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ อ่ะหนุ่มบวนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มบวนกินมะคองมะงามหนุ่มบวนก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มบวนยี่แซ่บจะพาพี่พาน้องเขากินหยังนะครับฝากนี้ด้วยครับ ฝากพี่น้องเขาชาว YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มบวนยี่แซ่บได้เฮ็ด คลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้หนุ่มบวนยี่แซ่บขอลาพี่ลาน้องเข้าไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะกราบสวัสดีครับ